สวัสดีลูกค้าครับผมนะครับผมช่างโต้งนะครับ ของลูกค้าตัวแผ่นเพจนะครับเอ่อ ตัวนี้ที่ส่งแอมมาให้ผมทำเนาะตัว AS สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวปรีไมค์นะครับ ของ Wuzhi Audio นะครับ นี่ผมต่อให้เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วตัวนี้ใส่ผมใส่รีเลย์ให้เนาะนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ด้านหน้านะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นด้านหน้านะครับ ก็อันนี้เป็นไมค์นะครับเนาะแล้วก็นี้เป็นตัวเอ่อ ตัวปรับ volume ไมค์นี้ก็เป็นแอมนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกันเนาะ นะฮะตัวนี้ใช้แบตกับแบตยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ผมตั้งค่าตัวนี้ไปนะครับ แบตยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้กับลำโพงนะครับเอ่อ เน้นนะครับ สี่ถึงแปด โอห์มนะครับ วัดที่จุดนี้นะครับ วัดที่จุดต่อนี้นะครับ สี่ถึงแปด โอห์มนะครับ โอเคนะครับ ผมลองให้นะครับ ผมจะ test ไฟที่ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปที่ ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วกันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ผมก็ตั้งค่าไว้ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ นี่เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แบบกดนะครับ
Bluetooth mode.
นะครับ
เป็นอื่นไป
ปุ่มนี้ใช้เล่นเพลงได้นะครับเนาะ
เธอเองมีใครหลายคน
นะครับ ปุ่มนี้นะครับ
ซ่อนไว้
เล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ
ทำไม
เดี๋ยวผมลองไมค์นะครับ ถ้าเราจะใช้ไมค์นะครับ เป็นไปได้เราอยากให้ปิดแอมป์ก่อนนะครับ ผมอยากให้ปิดแอมป์ก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่มีเสียงนะฮะ ถ้าเปิดไมค์นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เปิดสวิตช์ไมค์นะครับ ไมค์นะครับ ไมค์ volume โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโลโล test โลโลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโล โอเคนะครับ ไมค์
ทำร้ายกัน เจ็บใจเหลือเกินที่ได้รู้ว่าเธอมีใครข้างในหัวใจ อีกเท่าไรไม่รู้
โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโล test โล โอเคนะครับผมนะครับผม test ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าเป็นไม่ได้นะถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดใหม่เนี่ยอยากให้เราจะ ปิดแอมป์ก่อนเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่มีเสียงรบกวนไปที่ดอกลำโพงนะครับเนาะ ปิดแอมป์ก่อนนะครับ โอเคเราก็เปิดแอมป์ใหม่ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดนะครับ
คนหลายใจ
โอเคนะครับ
รักก็บอก ถ้าไม่ รักก็บอก ไม่รักอย่าหลอกให้ช้ำใจ
โอเคนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม เอ่อจัดการเอ่อจะส่งให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้